สวัสดีครับผมพรเศรษฐ์ ส.โชคมีชัยครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็สองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัย
ไปอยู่ที่เดิมเลยมีใครช่วยเป็นกระบอกซ้อม
ครับ ก็มีฉลามดำเพชรวิชัยสิงห์ครับ
เดี๋ยวเผื่อพี่ๆเพื่อนในใครอยู่เนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ ยี่สิบเอ็ด
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณหกสิบสาม
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันเนี่ย สอนมีชัยหรือว่าจิ้งหรีดทองเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็พี่เขาเป็นมวยฝีมือ
อ่ะวันนี้มาเจอรุ่นพี่เนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อย
ตามสไตล์เรา มีอะไรดีแก้ไขวุฒิคุยทีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยสมุยครับ
อ๋อไปต่อยสมุยมาเป็นไงบ้าง
ชนะ
อ๋ออันนั้นห้ายกเหมือนกันเนาะ
ครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดนี้ต่อร้อยยี่สิบแปดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
มาพอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครนะคุมมากี่กิโล
สี่ห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เจ็ดสิบ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เด็กสุราษฎร์อ้าวฝากเชิญชวนแฟนครับ
เอาฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีครับเย็นนี้ครับทำทีนะครับ
อ่ะนี่ขอโชคดีขอบคุณมากครับ